เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ครับสวัสดีวิซีช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้จะนำเสนอแนวทางนะครับเป็นรวมแนวทางนะครับของ ปริศนาปกแดงใบนี้นะครับแปลโดยแอดไกลนะครับให้ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด แปด สาม แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ และก็สอง ศูนย์มานะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นปริศนากุมารสร้างบุญเช่นเดียวกันนะครับแปลโดยแอดไกลนะครับให้ สอง เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง เก้า หก เก้า เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง และก็เก้า หกมาอ่ะขออภัยและก็หก สองมานะครับ ดูที่หางนกนะครับเป็นเลขหกนะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นแนวทางของแอดแวนนะครับให้วิ่งสามรูดสามมานะครับเน้นสุดจะเป็น สอง สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สาม สาม ชุดสามตัวจะเป็น สอง สาม สอง มาครับ ต่อไปนะครับเป็นใต้ล่างนะครับให้เด่นแปดรูดแปดวิ่งแปดนะครับเน้นสี่ แปดจัดหนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ดมานะครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางของแอด แวนด้วยนะครับ ใบต่อไปครับเป็นปริศนาวัดพรุใหญ่นะครับจิ้งจก จับมือสามครั้งวิ่งหาสามเณรสี่องค์นะครับ ในใบนี้นะครับให้ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ สาม และห้า สามนะครับส่วนในวงกลมจะเป็น เจ็ด ห้า สาม สี่ แล้วก็ เจ็ด ห้า หก สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเด่นเจ็ดรองสามมานะครับเจ็ดกับสามไม่แพ้นะครับชุดสองตัวล่างจะเป็นสอง หกกับแปด หกมานะครับสำหรับปริศนาวัดพรุใหญ่ในรอบของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครไม่ชอบผ่านได้เลย ไม่ว่ากันนะครับ